สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SJ Cactus Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ทางร้านนะคะจะมาสาธิตวิธีการนะคะ กราฟแคคตัสด้วยตอใบเสมานะคะ ในแบบต่างๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันเลยค่ะ
ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับว่าตอเสมาตอราคาถูกตออรรถประโยชน์ที่ช่วงนี้ราคาขึ้น เราจะมาดูกันว่าทำไมมันขึ้นนะครับ เพราะว่ามันกราฟได้หลายอย่างมากนะครับ จริงๆเสมากราฟได้เกือบทุกอย่างนะครับ แต่ว่าอันนี้คือที่ทางร้านทดลองแล้วว่ากราฟแล้วก็โตดีนะครับ เพราะว่าจะมีบางอย่างอย่างเช่นพวกยิมโนพวกแอสโตที่กราฟเราไม่ค่อยโตนะครับ ก็เลยอันนั้นจะตัดไป แต่อันนี้คือที่ร้านลองแล้วคือโตดีมากนะครับ ก็ มาเริ่มกับกลุ่มแรกนะครับ ก็คือกลุ่มไม้ตระกูลโอพันเทียหรือว่า ใกล้ๆกับโอพันเทียนะครับ เพราะว่า ตัวใบเสมาเนี่ยอยู่ในตระกูลโอพันเทียนะครับอันแรกก็ตัวสุดฮิตช่วงนี้ก็คือไข่มังกรนะครับ อันนี้อยู่ในตระกูลเทโฟแคคตัสนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนมันอยู่ในตระกูลโอพันเทีย ใกล้ๆกันนะครับ มันถึงส่งดี เพราะว่าจะมีคำถามจากมือใหม่หลายคนว่า ไข่มังกรเนี่ยสามารถกราฟตออื่นได้ไหมคำตอบคือกราฟได้นะครับ แต่ว่าเขาส่งไม่ค่อยดีไม่เหมือนตอเสมานะครับ อย่างที่เห็นอันนี้กราฟประมาณสองเดือนนะครับสองเดือนกว่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เทโฟแคคตัสอันนี้รวมถึงพวกหนามกระดาษหรือเทโฟอื่นๆด้วยนะครับ ที่เอ่อเป็นตระกูลไข่มังกรทั้งหลาย สามารถเอามากราฟกับ ตัวเสมาได้ จะมีแค่บางตัวที่จะส่งไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าตัวเทโฟแคคตัสจิโอเมติกัสหรือว่าไข่มังกรนี่โตดีมาก แล้วก็จะมี ตระกูลโอพันเทียนะครับ อันนี้ใกล้ๆกับโอพันเทียก็คือเป็นเอ่อเขาเรียกว่าลูกชิ้นนะครับลอสซีนา ก็ใช้กราฟกับเสมาได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีพวก big dot พวกเอ่ออะไรที่เป็นกลมๆ ก็คือตระกูลใกล้ๆโอพันเทีย ก็กราฟได้เหมือนกันนะครับ เรามาดูโอพันเทียตัวอื่นนะครับ อันนี้ก็คือที่เราเรียกว่าหมีหมีแดงนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนราคาค่อนข้างแรงนะครับ ก็คือเอามาหั่น เป็นชิ้นๆได้เลยนะครับ เราจะแบ่งเล็กแบ่งใหญ่แล้วแต่นะครับ อันนี้จริงๆสามารถแบ่งครึ่งได้อีก ถ้าเราจะกราฟให้มันแตกเยอะๆนะครับ แต่ว่า ถ้ามือใหม่เนี่ยแนะนำให้กราฟชิ้นใหญ่นิดนึง เพราะว่ามีโอกาสเน่าง่าย ถ้าเกิดชิ้นเล็กนะครับ อันนี้เป็น ซานตาลิต้านะครับ อย่างที่บอกว่าเราจะตัดแค่ครึ่งเดียวอย่างนี้ก็ได้นะครับ คือ จะตัดแค่ครึ่งแผ่นแบบนี้มาแปะก็ได้นะครับ หรือจะตัดซอยย่อยบางคนซอยย่อยกว่านี้อีกทีหนึ่งก็คือซอยตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้ แต่ว่าอย่างที่บอกครับยิ่งชิ้นเล็กยิ่งเน่าง่าย ก็ต้อง เป็นมือที่เก๋านิดนึงนะครับ ก็สักประมาณเดือนหรือสองเดือนเขาก็จะเริ่มแตกแผ่นออกมาประมาณนี้นะครับ มาดูที่ตัวต่อไปนะครับไอ้ตัวนี้ก็คือโรบัสต้าไจแอนท์นะครับ อันนี้เมื่อก่อนแพงมากเช่นกันนะครับก็วิธี graft เหมือนกันเลยนะครับหั่นซอยมาจะซอยอีกครึ่งหนึ่งก็ได้ถ้าเกิดคนอยากให้แตกเยอะนะครับก็ซอยให้เล็กลง เพราะว่าเราซื้อมาแผ่นหนึ่งเราอาจจะซอยได้สักสิบ มา graft ได้สิบต่อออกแผ่นมาก็คุ้มแล้วนะครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งในตระกูลโอพันเทียนะครับ จริงๆโอพันเทียก็ยังมีหมีขาวหมีทอง กัลลาปาเกียอะไรพวกนี้คือเอามา graft บนใบเสมาได้หมดเลยนะครับลักษณะการ graft ก็คล้ายๆ graft ไข่นะครับถ้าเกิดใครสงสัยก็กลับไปดูคลิป graft ไข่ได้นะครับก็หั่นซอยเอาท่อน้ำเลี้ยงให้ตรงกันแล้วก็รัดสกอตเทปนะครับแต่ว่าอย่ากดแรงมากเพราะว่าโอวันเทียบางตัวเนี่ยเขาค่อนข้างนิ่มนะครับถ้ารัดแรงแล้วเขาจะเน่านะครับ นอกจากตระกูลโอพันเทียแล้วก็คือตระกูลตอทั้งหลายนะครับก็จะสามารถ graft กับเสมาได้เหมือนกันอย่างตัวนี้นะครับอันนี้ครับเป็นตอพาคานอยด่างนะครับวิธี graft ก็เหมือนกันเลยนะครับก็คือ ให้เราหั่นเป็นท่อนนะครับแล้วก็มาแปะบนใบเสมานะครับจะหั่นท่อนแบบกลมหรือจะท่อนกลมแล้วก็หั่นครึ่งอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เขาก็จะแตกตามตาหนามออกมา แบบนี้นะครับตระกูลตอทั้งหลายส่วนใหญ่ได้หมดนะครับลองมาดูกับอันนี้ก็คือ ตอหนามดำญี่ปุ่นนะครับคืออันนี้ถ้าเราเอาส่วนยอดมา มา graft ใช่ไหมครับเขาก็จะยืดขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเราตัดเป็นท่อนมานะครับเขาก็จะแตกหน่อออกมาด้านข้างแบบนี้นะครับ อันนี้คือ ตัวตอหนามดำญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มาดูตออื่นนะครับก็เช่นพวกตอหนามดำไต้หวันอย่างนี้นะครับ ตอหนามดำไต้หวันเราจะหั่นเหมือนเดิมก็ได้หรือว่าเราจะหั่นมาแค่พูเดียวก็ได้เห็นไหมครับแต่ว่าถ้าหั่นพูเดียวแบบนี้โอกาสที่เขาจะเน่าแล้วก็แฟบลงเยอะมากถ้าเกิดเป็นมือเก่าๆแล้วลองทำแบบนี้ได้ครับเราจะทำจำนวนได้เยอะมาก อันนี้ก็คือหน่อที่เขาแตกออกมาสีอาจจะแบบแดงๆเพราะว่าแดดจัดนะครับ อันนี้คือหนามดำไต้หวันนะครับจริงๆตอสามเหลี่ยมก็เอามา graft ได้นะครับหรือว่าตอลูกผสมที่ทางร้านก็ graft อยู่แต่ว่าเอ่อถ้าเป็นเอ่อสามเหลี่ยมเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยคุ้มนะครับเพราะว่าตัวตอสามเหลี่ยมไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ลองเอาหลักการง่ายๆก็คือเอาตอที่แพงๆมา graft บนตอเสมาครับมันจะได้ขยายจำนวนได้นะครับ โอเคจะให้ดูอีกตัวหนึ่งที่เขานิยม graft กันก็คือมิเกลนะครับหรือน้องข้าวโพดนะครับ มิเกลก็จะเป็นลำๆเหมือนกันนะครับสามารถจะหั่นครึ่งหรือว่าหั่นเป็นแว่นๆก็ได้นะครับ graft แบบไหนก็ได้แล้วแต่เราถนัดจะเอาตัวชิ้นยอดมา graft ก็ได้เพราะฉะนั้นมิเกลหนึ่งท่อนเนี่ยสามารถ graft ได้หลายชิ้นมากนะครับ แต่ว่ามิเกลเนี่ยอาจจะโตช้านิดนึงนะครับกว่าจะได้ไซส์ที่ เราสามารถเด็ดมา graft ได้ต่อก็น่าจะประมาณสองเดือนขึ้นไปนะครับ อันนี้คือมิเกลหรือว่าข้าวโพดนะครับ นอกจากตระกูลพวกโอพันเทียทั้งหลายนะครับ อย่างที่บอกเท่าที่ลองแล้วยิมโนก็ graft ได้นะครับ แต่ว่าส่งไม่ค่อยดี แต่อีกตัวหนึ่งที่อยู่นอกตระกูลโอพันเทียแล้วดีก็คือตระกูลซันคอครับ อันนี้คือซันคอสตรอเบอรี่นะครับ ทั้งสตรอเบอรี่ด่างแล้วก็สตรอเบอรี่ไม่ด่างนะครับ เอามาลองแล้วก็คือ graft ติดดีโตไวใช้ได้นะครับ ซึ่งตระกูลซันคอเนี่ยมีอีกเยอะมาก แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ทำซันคอก็เลยไม่รู้ว่าตัวอื่นเป็นยังไง แต่คิดว่าถ้ามันเป็นซันคอเหมือนกันเนี่ย หรือว่ารีโบเทียเหมือนกันเนี่ย น่าจะ graft ได้ แล้วก็โตดีปกตินะครับ อีกอันหนึ่งที่ เพิ่งลองแล้วก็โตดีก็คือโลบิเวียนะครับ ซึ่งถ้าลองโลบิเวียแล้วโตดีอย่างนี้อีชินอปก็น่าจะโตดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ graft ไปประมาณสองเดือนก็คือขยายไซส์จากเท่าหัวแม่โป้งขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้คือชิ้นทดสอบก็เลย graft ติดกันสองหัว แต่ว่าจริงๆไม่ควรทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าหน่อเขาจะเบียดกัน โอเค
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการกราฟแคคตัสนะคะ บนตอใบเสมาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยนะคะ ในจุดไหนนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากให้เรากราฟแคคตัสนะคะ ด้วยตอใบเสมานะคะ ในแบบชนิดอื่นนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ ว่าอยากให้กราฟแคคตัสบนตอใบเสมาแบบไหนนะคะ ก็วันนี้นะคะ Sj Cactus นะคะ ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ